เนาะ
สบายดีถอยก่อนฮะถอยให้ก่อน
โดย
มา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 
ไปน้องแต้วนะ
ลาบชิ้นลาบ
ชาวนาตากชิ้นเผาอยู่แล้ววะ
มังเกิมมังเกิม
กินข้าว
มามาสบายดี
มาอิ่มแล้วเลย
แอมแอมแอม
เต็มเลย
แอมแอม
อันนี้จักที่เขา
สวัสดี
ฮะ
จามมาสิทางอะเนาะ
จมหาอยู่จักดิ
มัก
บ่ค่อยมัก
บ่เคยมักชิ้นไปได้บ่
บ่ค่อยมักซีนมาได้แล้ว
คิดว่าจะหิวคือรถเมื่อได้กี่นี่น้อยใจได้ ชื่อมาชูเชียวกินเชียวบ่มัก
เออบ่มักละสิ้น
เออ มักยังกี่ชุดปิ้งไก่เพิ่นนะ
ปิ้งไก่เซโน โอ
บ่เป็นชิโน่ก็ได้ปิ้งไก่พันไก่ยังฮะ
้ ปิ้งไก่ธรรมดานี่
ปิ้ง5,000หายังนะมื้อหน้านะจะมาต้อนนะ
อ๋อห่าน
เออ
ปิ้งไก่ฉันมาฝากเราก็แบกเป็นโตเลย
ต้องลงทุนหลายก็ได้
คนมีครอบครัวหุ่นชำบจันพอดีงาม คือข่อยได้ใช่
ค่ะฉันบ่ เก
บ่งาม สมบูเตียงพอดีงาม
เมื่อคืนนี่ข่อยฝันว่าข่อยที่ผู้หญิงตกเตียง
ลูกเดียวไปเลย
เดี๋ยวว่ายอกับมานั่งกันกว่าเฮ้ย
โยถีบแล้วเนี่ย กลับสบายดี สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ วัดสุสุคน พากำลังเฮ็ดหยังกันเนาะนี่
เอานำกันเด้อ
ว้าย คักแท้น้องจอยนี่แตวนี่ ไอ้ยังไงแตว
ชีน
สบายดี
เลยสบายดี
ชิมมาทางไหน
ชินบ่เตียง
กินบ่เตียงซื้อมา
เลย
เช็ดจังไหนกินนี่น้อง
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เลยตอนแรก
เดี๋ยวนี้เช็ดแห้งไว้
นี่
โอ้ โดย เอ้ยกินมาแล้วมากินนี่ เดี๋ยว
เต็มเลย
<laughs> อันนี้คือเพื่อนเราให้เจ้าระบบนี่ ฮะ
ยัง
ของพี่นี่
ทีมงาน
โอ้ ไอ้คือมัวแทบบัดนี่ยืนทางนี้เนาะ
สิตากไว้กันแล้วก็สิไปกินข้าวอยู่พุ่น
ฝุ่นน้ำฝนเฮ็ดได้บัดนี้ พากันโหงเจ๋งทั้งนั้น เนาะ แต่อีหยังเป็นอีหยัง สิตากแห้งไว้ก่อน ก็ว่านาบ่อันเอือบไปก่อนเนาะเอือบไปก่อนจะไปกินข้าว
เอือบเลยก็ใส่กระโตกที่ตั้งไว้สังสีเลย
จังแห้งท่านปิ้งดูก
เลย
เอาบ่มีตู้เย็นต้องแบบนี้เนาะ
เลย
โอ้ย อ่ะ นี่ก็มาค่ำแน่มานี่หอยพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ายสอง ไปเวียก เพื่อหอบใต้หอบเหนือ ลงสวรรค์แคมคอง สัตว์ขึ้นมาเหนือสุด
ใส่อีสังใส่อีหยังในจังงะจังแซ่บ
เท้าเอือบธรรมดาเขานี่
ใส่เกลือไปนัว
ใช้น้ำปลาหน่อย ใช้น้ำปลา
เกลือบ่ใส่
เกลือมันมีไงใช้น้ำปลาแล้วก็เป็นนัวน้ำตาล
เลย
เนาะถ้ามีน้ำมันหอยน้ำมันหอยใช้น้ำ
มีอยู่
จะนัวตามสูตรของเอื้อย ก็ใส่น้อยแท้ไม่ใช่นัวอยู่เลย
นัวอยู่
อ๋อรุ่นอันเอาเป็นนัวขาเลย ปอได้งูบ่เฮ้ยมันยังน่ะ บักได้ไหมอ่ะสบายดีป้าเดี๋ยวไปน้ำลังเด้อ
เอาขึ้นกันนั้นเลย
ซอยเนาะ
พอนะ
มัก
ใส่เกลืออีกหน่อยหนึง
ให้เกลืออีกหน่อยหนึ่ง มาเด้อมาเด้อกินลาบซีน้ำน้องแตวเด้อ
เกลือขึ้นขนาดเลย
โอ้มักก่อนบ่อย
บัว
เออสะดาวสะดาวก่อน
เลย
เธอกระโตกเลย
สาวกินข้าว
เผากินข้าวป้าป้าแบบดูเร็วสนใจ ข้าวเที่ยงบ่ อ่ะ เอาดีแตวเอ้ย
อ่ะอันนี้กัน
พอดี อ่ะเนาะ ทางน้องเตียว สิตากสิ้นอยู่ในหนังคาผู้ รับสิ้นน้องแตวรับสิ้นมานี่ อ๋อตัว ของพี่กะขวบบ่ตัวนี้
เลยว่า
ใช่แต่พอค่ะ กินข้าวน้ำกันมันบ่
อันนั้นไปเรียน
เอาร้านประดิษฐ์จงไว้เราเนาะ
เลย เฉียวขึ้นหลังคาเลย
จะเอาขึ้นหลังคาเลย
อย่าเอาไปกินข้าว <laughs> ชิมงัวบ่
ชิงงัวหวานชิงควาย
อืม
นะทางมาทางมีไปพี่น้องเอ้ย
เออสบายดี
โดย
เออ
กระตุกเพื่อต้องเตียวก่อน ตอนนี้ได้เคยชีแข็งไว้อยู่บ่เนี่ย
ไปอยู่
ไปอยู่
เผาแน่
วันเบิดแล้วบ่
เฝ้าแน่ เอาบ่ได้ให้
ฮะ
ยัง
เพิ่นจงไว้บ่
จงไว้แล้ว
โอ้จงไว้เราจะเอาไปกินอยู่พุ่นบ่
เลย
สลองในโอกาสบ่ได้นี่
โอ้
เทคานได้บ่
ไผมีหยังสิ้นไผมาให้
ใครซื้อมา
บ่เตียง
เอา
บ่เตียง บ่เตียงซื้อมาในสลองโอกาส เทคานบ้านน้องแตวแล้ว
แล้ว
เนาะ ถ้าบ้านแล้วสิบ่เฮ็ดหยังไง
สิ บ่นั่นบ่เนาะ
จ้างหมอลำมาลงด้วยสิบ่ เพเคยพ่อนอยู่บ่
เคยอยู่
เคยอยู่
ไปตามงานตามหยังพ่อนอยู่บ่
เลย
โอ้เนาะ มีงานแต่งงานดองชวนน้องแตวเมื่อเต้นได้นี่
ไปอยากเห็นเนาะ
เหนียวตันปัดไปแล้วจ้ะ
เอ้ย
โอเค ขึ้นได้บ่เจ้านะให้อ้ายเอาขึ้นให้
เลย
เอาตรงนี้ขึ้นให้น้องเลย
ถึงบ่ถึงบ่มาอ่ะ
อ่ะ
โอเค
เอาดินบล็อกใส่กันวะ
ฮะ
ฮะ
ดินบล็อกได้ยัง
มันไล่
โอ้นายเอาดินบล็อกใส่ก่อนก็ได้
โอ้ เอาใส่ตัวนี้นะบ่
บ่อันใบ
ใส่สังสีนะบ่
ใส่สังกะสีแล้วก็เอากระตกกวบมาได้บ่ตรงนี้ เด้อ
ปกติสิไล่
โอเค
นี่บ่
แดมเลย
เออ
โอ้สุดเขายังคิดไม่ทันน่ะ
คิดว่าถึง
คิดไม่ถึงนะว่าน้องติวอันคอยได้ยินน้องแตวน้องติว
เงินติวแล้ว
โอ้ขนาดมัน ว่าปะพ่อน้องแตวแล้วนี่น้องติวเลย เนาะเลย
ไป
เลยเลย กำลังข้างนั้น
กำลังลงมือบ่
กำลังชี้ยา กำลังชี้ยาทั้งนั้นอ่ะเอามีถือไปก่อนนะแล้วก่อนไปพ่อน้องแตว เดี๋ยวสิว่าเขายังคิดบ่ทัน น้องแตวคิดทันได้วะโอ้เพิ่นยังไม่ได้เทคานเนาะตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแบบไว้ก่อนตอนนี้
เทได้ทางนี้
ไปไปไป
เทมานี่ว่านี่นะ
ไปไป
ไว้เนาะ
ไปบัดนี้สลอง เทคานบ้านน้องแตวลาบซีด ก้อยแซ่ตกเล็ก นี่ก็สิเกียมเทคือกันนี่เนาะ ป้าสิเข้าแต่บ่มีทางเข้ายากแล้วเนาะสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีถอยก่อนถอยให้ก่อน
โดย
มา
ไปน้องแต้วน่ะ
ลาบสิ้นลาบ
ชาวนายตากสิ้นเผาอยู่แล้ววะ
พักใช่ป่ะ
มังเกิม
กินข้าวอิ่มมาอิ่มแล้วเลย
มาสบายดี แอมแอมแอม
เต็มเลย
แอมแอม
อันนี้จักที่เขาจามมาสุดทางอะเนาะ
สวัสดี จมหาอยู่จักดิ
ทำอย่าเซลข่อย
จมอยู่ป่ะ
บ่ได้จมดอกนั่นยังกินเหอะ
โอ้ว่าจมก็จมกว่าเนาะเห็นว่าก็ได้
ที่เจ้าเจ้าน่ะบ่ได้อาบน้ำ
แตวแล้วว่าบอลลี่นั่งเต็มเลยเหรอวะ
ฮะ
แตวแล้ว
เป็นไงช่างโอเคอยู่บ่
เขา ลีกแล้วเนี่ยเราให้ข้าวมาอยู่ที่นี่
เฮ้ยนะ ได้ป่ะ
สุดใจอยู่บ่สร้างมื้อนี้สร้างเพิ่นอยากพี่น้องไงสุดใจอยู่บ่
พี่เล็กคือเข้าทางนี้เนาะ
สุดใจแล้ว
ขนาดบ่แม่นสร้างกันยังบ่จะเคลื่อนเดี๋ยวเดียว
เนาะ
หลวงก้อย
แล้วว่าวันนี้ควรคิดอะไร
อยู่อะคัก
เมียสร้างว่าขนาดนี้เลย
ก่อยสิเลียนไปตั้งหลังครัวพุ่นบ่
อืม
แซ่บ
ขนาด
ขอบใจเด้อทีมงานเด้อช่วยกัน
อ๋อเนาะ
โดย
รับสิกินข้าวมาแล้วกินนี่
กินดิบบ่
กินแล้ว
ฮะ
ไอ้น้องแตวว่าได้แล้วได้กินแต่หมักแตงนะแล้วบ่ถึง
มาฟังนี่น้ำเด้
ก็บ่มาพังนี่แตว หืม
เอาเด้อตามสบายเด้อบัดนี้เด้อ
โดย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  อ่ะเนาะอ่ะ
เฮ็ดเลย
กินแล้วกินนี่
ตัว
ปน
จัดชิ้น3 โลให้ทีมงานสร้างกับทีมงาน เอาเองพร้อมเลยกินมื้อนี้เนาะ
บุ ว่าทีมงานสร้างดิบดกูคน คิดว่าเพิ่นสิถอยขึ้นเทิงบาทนี่ อุ้ย
อ๋อลืมหมดจันทร์เนี่ยเอามาใช่บ่
ตั้งนี่
จัดมา
เข้ามาจะหาหมู เราไปลมขี้หมู เราก็พบมาหอบกับเจ้าอันเปิดเพลงนะมองหัน
พี่ชาย
บางต้นมือ
เออ
น้ำมุนละ
ครบบ่ เปิดเพลงบ่
น้องเมฆเขาบ่ติ๊บนึงเลยน้องเมฆเฮ้ยอิหยัง เอา
เด้อเว้ย
คน
ยังของตาย
ทางวาจันทร์กำลังมา
ง่วงผู้ละแสน
โห ลาบงัว
ยังอยู่เลย
มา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 วาจันทร์สบายดีโดย
ฉีดมา3 โล
มันคน
ว้าจาน มาใช่จะมาใช่
ห้องใหม่มาลมขี้มู
ห้องใหม่เนาะ
จานนะจาน
ก็ไม่ดมได้กินมาเช่
ห้องใหม่ห้องใหม่หนึ่งสองสาม
อะไรนะ
โอ้ยไปได้โทรมาบัด
เนาะ
กำลังเปิดคลิปมีคนโทรมาระบาดที่นี่
อืม
โอ้ยโดยสบายดีเจ้า
สิ่งดีเอาขี่ไม่ใช่เพราะว่า เป่าเป่าบดเลย ขี่เพี้ยขี่งัว
นี่กินหมูได้บ่นี่
ไอ้ว่าเสียงก็บ่กินท่าน สิมาแล้วบ่โอ้ยยังอันนี่
แล้วจึงว่าน่ะมาปานนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวมะ
ข่อยเห็นอยู่ก้นวันใดนั่นเนาะโดยสบายดีไปกายชวนกับเจ้าลงไปสวรรค์โอ้ยว่ะ
บุกไปฮอดโรงงานมันเลย
ถ่ายข่อยถ่ายข่อยอันเดียวเลยข่อยว่ะ
มีครอบครัวเดียวดิ
มีครอบครัวเดียว
แซ่บจริงๆเนาะ
น้องเพิ่นก็ทายมาผู้นี้ผู้เดียวเลย
แม่นเพราะว่า
ต้องรุ่น
ยังนี่หมักทั่วหนึ่งใช่เห็นนี่แต่ตะกะเฮ้ย นี่ หมักยังหมักเรือบ่นี่คือหมักขาป้อม
ถามป้อมนะ
อ๋อดีไอเลยได้นี่เนาะ
เกลือเด้อ
กินกับเกลือจังดีไง
เกลือมาอยู่
เกลือมันน่ะ
มันมีแต่เปลกมันสิให้เพิ่มเลยเนาะ
แหมแห้ง
แบบคันคอคันยังเนาะ บ่ไหวช่วงนี้คลำปลาแดกก่อน เด้อ หน้าเบงคือน้องแต้วแล้วชะบุญกะ บางทีมา
เลยเพิ่น
อันไหนกินดีอยู่ดี ถ้าจะว่ามาพาไปกินข้าว
อิ่มเลย
แม่นบ่บ่แม่นข้าวไปบ่เทิงบ่น้อง
เข้าบ่ถึงบ่จักเต้
เออ
กินนี่ผ้าตากอันนั้นแล้วไว้อยู่
มาพาไปกินข้าวอดมาว่ากินหมักแตงงิ้มเดียวอิ่มได้ว่ะ
เพิ่นบ่มัก เขาถามเมื่อกี้บ่ค่อยมัก
บ่ค่อยมัก
ค่อยมักชิ้น
บ่ค่อยมักซีนมาได้แล้ว
หิวคือรถเมื่อได้กี่นี่น้อยใจนะชื่อมาชูเชียวกินเชียว
เออบ่มักละสิ้น
เออ มักยังกี่ชุดปิ้งไก่เพิ่นน่ะ
ปิ้งไก่เซโนโอ้
บ่เป็นชิโน่ก็ได้นะปิ้ง
ปิ้งไก่ธรรมดานี่
ปิ้ง5,000หาอย่างนะมื้อหน้านะจะมาต้อนนะ
ห่าน ปิ้งไก่ฉันมาฝากเราก็แบกเป็นโตเลย
ต้องลงทุนหลายก็ได้
มักเล่นเนาะ
มาประธาน
สามัคคีกันฮักแพงกันเนาะกินข้าวร่วมพา
เศร้าได้เศร้าค่อย
ผู้ซี่กับกินข้าวมาแต่เฮือนแล้วริวมาได้ตอนเอิ้นบ่เตียงเอิ้นใส่นั่น
เกลือมันคือมีนัวนะ
เกลือยังคือมีผสมเป็นนัวน้ำ
ตั้งครูลงแทบบ่
โอ้สูตรของน้องน้ำฝน
เขาก็แปลกอยู่ว่าเกลือคือมีนัวนะ
แบบรูปบ่ได้ไปตำด้วยนะน้องน้ำฝนเฮ็ด
ร้อนอีกแล้ว ร้อนอีกอยู่แล้ว ร้อนอยู่ที่ไวแล้ว
ไปอยู่ในวงการตลกจ้ะ
เขาว่าน่ะพอดี บดเลยเหรอวะเขาที่บ่ไง โดย
วงการตลกกับวงการมนุษย์ว่าจัน
โอ้ตัวชุกหรือขายดีกว่าเนาะ
ไปนี่แบบเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะ กำพูว่าชากันไปได้คนลูก
ขวดมันนี่เนาะขวดอันนี้เนาะ
กดสแก็ตนะ
เอาค่อยคั่วก็มีอยู่ได้
ไปเอาขวดไป
ไม่หม้อคนนะ มีนะพวกลายหนึ่งชามโลผู้
เออ
โอเคโอเคเอามา ยังท่านช่วยท่านวัดอีกผู้จะช่วยไว้มาเอาไปแล้วจ้ะ
ใส่กระโตกเหรอ
บ่เจ้าบ่ขอตุ้ยชิ้นชันบ่
สิชัน
เจ้าว่า
ป้าป้า ชีวัดได้คือวัดชีหาเชน
สิวัดอะไร
เบิดเครื่องล้านมือชีวัดได้
ดีนะเดี๋ยวนะ มานั่งน้ำกันเจ้าบ่ย่านข่อยบ่
ตอนแรกแกงน้อยบ่ยาวตอนแรกนี่
แกไม่เราไม่อีกเลยเนาะ
ทางเนาะ
แซ่บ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  มาซ้ำท้าย
ขอแต่ดิบ
สเตลมาซ้ำท้ายบัดทีนี้ ซ้ำท้ายสิได้ผัวรอ
กินมาแล้ว โดดกินแล้วก็มานี่ กินข้าว ป่นหมักแปบ
ใช้คืนนี้เสียงบ่ต้องมีอยู่กิน
ปู ป่นหมักแปบใส่กบ
บัดอนาคต
คุยเอาคุยเอาเมื่อกี้นี่ผู้ว่ารับสิ้นชี่บ่กินแล้วอ่ะ
กินใช่นะเอาอันขวมาใหม่กว่า ฮะ
กินเป็นเพื่อน
กินเป็น
กินเป็นเพื่อน กินเป็นเพื่อน
กินเป็นเพื่อนกินมามามากินนั่งน้ำนี่มา
ตัวนี้บ่คายบ่ออกแล้วอ่ะ
มักบ่ดิ
เพราะว่าสเตลนี่
กลับขึ้นมาเราครับอีกบ่
แม่นเรา
บ่ตะกี้หันกินอยู่ ตอนอยู่ก็บ่ต้องมีดอกเราแต่กินชุกๆเลยก็ มันแบบเห็นให้เฮาดึงเลยบาดนี่
เราว่าเราบ่ย่านข่อยกูหมู่เบิดมันกินงานเนี่ยบ่ได้ย่าน
ไอ้ย่านให้กูหมู่
บ่เตียง โทษนะสองคนนี่ข่อยยังบ่ได้ถามเจ้า ยังบ่ได้อยู่ร่วมกันได้มื้อน่ะ นี่สองคนนี่ ช่างย่านฮะ เดี๋ยวขอโทษเด้อ นี่ผู้นี้คือชงเจ้าชู้บ่นี่ผู้นี้ บ่มีเลย
ป้าน้องแต้วบ่แม่นนะว่าน้องก็ไปซะ
หักลูกหักเมียบ่ บ่ฮัก
ได้คุยตัวนี้
เจ็บตับเลยข่อยว่า
โอ้
คันว่าบ่จะสู้มันก็ทั้งลูกทั้งเมียตัวว่า ไปบ่ได้ได ไปบ่ได้ไดจังว่าบ่จะสู้คันว่าบ่ฮักเมีย
บ่สาระไอ้แม่น้องเชื่อเบิ่งนี่บ่แย่งนะหู
เจ้าสู้ความหมายแล้วคือเจ้าสู้แบบ
แกกระล่อนแกแป๊บ
แบบว่าแม่นแบบ
ไปป้อนแบบ
แบบแซวชาวแบบสุขุมแบบมาดนะมาดเจ้าสู้แต่ว่าบ่แม่นว่าเจ้าสู้นอกใจเมียอะไร
ทางวาจาที่ชื่อ
ความหมายมันคนละประเด็นกัน ความหมายของเจ้าน่ะเจ้าสู้น่ะคือนอกใจเมียเลย
มันคือหล่นคือที่เอ้ยนะ
ผู้นี้เด้ผู้นี้เด้ผู้นี้เด้
เรามีเนี่ยว่า
ผู้นี้เด้ เดี๋ยว ผู้นี้จะสู้เราอ่ะ
คุณนั่นโบเจ้าชู้
ผู้นั้นบ่จะสู้ไปเบิ่งในนั้นแล้วจังว่าเราจะสู้
ตายเพื่อแม่น้องนิวเฮ็ดข้อขาดแท้บ่แรงนี่
มีเสน่ห์
เพิ่นยิ้มมีเสน่ห์ว่ะ
ตา
ไล่จัก
แล้ว อันนี้เป็นกันเองอันนี้
แต่ว่าใจบ่ได้อันนั้นนะ
<laughs>
ลงแตวลงแตวได้คนผิดแล้วลงแตว
เพราะมื้อนั้นถามกูคนน่ะเด้ยังเดือดสองคนจะ
เหลือแต่สองคนที่ว่าเพิ่นหาซีมาแต่เหนือเนาะ
มีโอกาส
แต่ว่าเรื่องย่านนี่บ่เตียงเราว่าย่านแห้งกว่าหมู่ ลองมาบ่ยาว
ยังคือญาติเราเสียงดังบ่ เขาให้
มึงเลยน้องแตวย่านนะบ่ยาวเลย
บ่ยาวเกรงใจ
ก็ร่อนปีป้อนเราอะ
ย่านมึงมันเขียวตอมที่
บ่ยาวคนล็อกเล็กเหรอวะ
คนล็อกแรกแบบว่าใจบ่ได้
ตาล็อกเล็กได้เนาะ คนปากว่ามือไป
เออ
นั่นนะตามที่สเตลมองได้แต่บอลยาวเราเป็นคนแบบใดเท่ากับจะว่ากันแต่สเตลเราว่า
ปากว่าวมือไป
บอลยาวเป็นคนนั้นนะ
ปากว่ามือถึง
ปากว่ามือถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
น้องแตวเฮ็ดขนาดบ่มักได้นี่
112
112
เป็นตัวเลขเลย
เป็นตัวเลขเลย
ว่านะว่าผมมัก
เนาะ
บ่แซ่บปิ้งไก่แซ่บกว่า
ปิ้งไก่แซ่บกว่า
คนเราคือชื่อได้นี่นะ
แล้วยันเจ้าเปลืองเงิน ชิ้นแพงในโรง150,000พู
บ่แม่นน้อย
แมน
คนเว่าคล้ายๆเกรงใจนะ
แมนแบบ
โอ้เก่งใจบ่เก่งเขาก็ถามก็มักเนาะ
เขาก็มิกนี่มาแต่ต้นดุมหันบ่นี่
มักอยู่แต่บ่ซื้อ
บอกขนาดเป็นพวกรสอาหารนี่มักอันยังหลายกว่าหมูสเตล
ชิ้นไก่
ชิ้นไก่
มัน
ไก่พันธุ์ได้
ไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์พร้อมบ่
บ่
เอาไก่ชิโน่กับเพลงอยู่ได้เฮ้ยตัวเซนไป
ตัวละ150,000ได้ไก่เซโนเนาะ
เฮ็ดแม่ไก่ชิโน่ก็
จำกันซีนโลนึงเลย
ไปเฮ็ดได้ไก่กะ มันถึกๆได้
ไอ้น้องแตวโฮมไว้ไปขั่ว
ผู้ใดไก่ละแพงนะ
คือตัวชุกก็มีอยู่น้องบ่
เลือกตัวซุปมันได้อิ่มแล้วบ่อิ่ม
บ่จานมันว่ามันบ่กินดิบ
เอาบ่
ว่าจนหลายก็บ่ค่อย
ครับบ่จัด
ใครกินดิบดอก ก็เบ่งๆขึ้นเนาะเจ้าก็เดี๋ยวนี้เนาะบ่ ไก่สะเบง
โอ้
งามเชื่อ
ยังเบิ่งให้เห็นคลิปตอนที่ว่าคลิปแรกอะเนาะแต่ละคน พอดีงามน้องแตว
คนมีครอบครัวคนสำเนียงพอดีงาม
คือคนมีครอบครัวหุ่นชำบ่จานพอดีงาม
ค่ะช่ำบ่
บ่งาม สำเนียงพอดีงาม
เมื่อคืนนี่ข่อยฝันว่าข่อยที่ผู้หญิงตกเตียง
น้องแตวไปเลย
เดี๋ยวว่าย้อนกับวันไหนว่าเฮ้ย
เฮ้ยเราถีบแล้วถีบเราถีบไปเลยแล้วนะแตวเนาะ โอ้ยหยอกกันดิ
จำบ่เตียงงามบ่คนมีครอบครัว
หน่อย
งามมีแต่ข่อยนี่บ่บ่งามผู้เดียว
ได้หนึ่งแหละ
รถ
ลดหน่อยหนึง
เจ้าเมื่อ
ปิดแล้วปิดแล้ววันนี้ปิดแล้ว
ข่อยถามไปถามมาแล้วมาฆ่าตัวเองบัดนี้
ถามเพื่ออย่างดิ ถามไปถามมาค่ะเจ้าของ
ฆ่าตัวเองบัดนี้
ข่อยบ่ถามข่อยถ้าถามตั้งแต่สิว่าตุ้ยไปเอ้ย
พอดีงามซั่นนี่เนาะ พอดีงาม
เพราะว่าถามไปถามมาเลยสิลงตกไถ่เจ้าของตุ้ยนะบ่อยากได้ยินคำนี้ เนาะโดย
แซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายเนาะ
เนาะ
อ่อนในตะเวนข่อยเด้ข่อยหอยเลย บ่ได้ว่าจะ
นี่นะนี่ไอ้ มาพ่อเตียงนะถามไอ้ดินที่เข้าเฮือนน้องแตวนี่มีแล้วบ่พ่อเตียง
ยังอยู่ แต่มีอยู่เงินหั่นนะแต่ว่าค่ะคือเจ้ามีก็เจ้ารถรับรถก็ได้เฮาซื้อแนวไหม
ได้แล้วบ่หมองแรงมันน่ะ
แรงน่ะมี
มีแล้วบ่ขั้นเท่าไรมันขาย
แต่บ่มีคนไปเอา
บ่มีรถแล้ว
มีรถไปเอา แรงก็มีผู้ที่ให้ก็ดินก็มี
เป็นอยากได้นอง
เขาเฮ็ดจังได๋ซะหาหอย
แล้วแต่ เด็กเข้มชวนกับอันนาอันนา
ป้าก็ยอมคือกันได้แบบนี้มีแรงแต่บ่มี
บ่มีรถไป
บ่มีรถไปเอา
ผู้ที่ให้ดินหั่นนะมี
คันว่าให้สแตลหายืมรถน้ำบ้านนี่คิดว่าพ่อยืมได้บ่พี่น้องจะมีบ่
เพราะว่าทั้งพ่อเพิ่นให้ถามเบิ่งว่าไอ้อยากเอาดินเข้าถมเพื่อนน้องแตว
มาแก้ดิน
แต่ว่าได้ยินพ่อสร้างมาว่ามีอยู่คันละ600 บาท
600 บาทก็ด้วยถามเบิ่งแต่ว่า
เดี๋ยวถามเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
บ่มานะ
แม่น มันแบบมีหลังเดียวสิเนาะ คือน้องน้ำฝนก็ยังบ่แล้ว อันนั้นจังไดก็มีแต่รอถ้าฟังเบิ่งแล้วก็ถามไปก่อนเนาะ
แม่น มีแต่คำคือว่ามัน
แต่แตวเราว่าเรายืมได้อยู่รถไถทั้งสองคัน เราว่ามีพี่น้องอยู่
ยืมได้ก็ไปเอานั่นแหละ บ่ว่ายืมดอก จ้าง
เฮาเติมจ้างแล้วก็เติมน้ำมันใส่เนาะ
จ้างเอารถ
เฮาก็
บ่ เว้าง่ายว่าเอาเพิ่นให้ เอาเพิ่นเอาเข้าเต็มนี่เพิ่นสิคิดเท่าไหร่ใช่เนาะ บ่เตียงเนาะ ให้น้องแตวถามแบบนี้นะแตว
ให้เอาในนั้นใช่เนาะ
แม่น
ไปคุยกับเพิ่น
ไปเอาใส่ก็ได้ดินหม่องที่ว่ามันมีแหละ มาเต็มมันห้องเฮือนนี่เบิดเนี่ย เต็มสวนนั่นแหละ
เต็มสวน
<laughs> เอาก็เต็มสวน
เต็มสวนเลยเท่าใด
เท่าไหร่
สมมุติว่าเฮาสิจ้าง 3 ล้านหรือ 4 ล้านเนี่ย เจ้าพอใจเฮ็ดบ่ เจ้าเฮ็ด
โดย
ดินเจ้าไปหาเอาเอง
ดินน่ะเจ้าไปหา เจ้าจะเอาดินไฮ่นอกไฮ่นามาใส่ก็แล้วแต่ เอาเฮมาใส่ก็แล้วแต่เจ้า ขอแต่มันเต็ม
ให้มันแน่นเนาะ
แน่นนะ ให้น้องถามเบิ่ง ถ้าว่าตกลงได้ก็ทางเอื้อยสิคุยกับบ่เตียงที่ทีมงาน ว่าไผสิรับส่วนใดเนาะ ทางเอื้อยก็คือเว้ายังมีอยู่ เพราะว่าเทคานนี่เพิ่นก็รอถ่าดินเข้าได้ เทใกล้สิแล้วเนาะ
ก็สิแล้วได้คานเฮากันเนาะ
แม่น
หม้อแล้ว หม้อแล้ว
โดย ไปซั่น จังใดก็มีแต่ทางสบุญขอจบคลิปกันเด้อบัดนี้เนาะ โดย อ่ะ สบายดีเด้อเนาะ โดย
เจ้า เจ้า เจ้า
อ่ะ มาทันพาเข้ารับสิ้น แต่ว่ากินอิ่มมื้อนี้ ยอมเฮ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ยอมเลย
ยอม ยอม
พอดีเลย
ไปทางใดก็ทางนี้เนาะ หันมาทางนี้กินแจ่วแล้ว จบคลิปก่อนเด้อ สบายดีเนาะเบิดทุกคน ทั้งหนุ่มหล่อเฮ้ยพี่น้องเอ้ย คุยประเดกกันเป็นตอนเลยทางนี้บัดนี้
กินเหนียวแล้วมัน
ยังกินนั่นนี่ดอก
ก่อนสิจบเบิ่งก่อน
ลืมปลาแดกอยู่เนาะ
สิเบิดแล้ว
โต
สิเบิดแล้ว
มาทางนี้ต่อเนาะ
เอาแลนเต้นบ่
อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ทางสบุญขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะ โดย อ่ะ
เนาะ ถามใช่สบุญค่ะ
อ่ะ ทางใดก็ให้ทางบ่เตียงคุยกับพ่อสร้างไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะ เกี่ยวกับดินเอาเฮือนของน้องแตวพ่อพี่น้องเอ้ย ดินเขาแหละว่ามีอยู่ดินที่ว่าเพิ่นสิจก แต่ว่าบ่มีรถจก แล้วก็บ่มีรถแก่เนาะ โดย อ่ะ จังใดก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดี